ปิดฉากเศร้าหลังนักร้องดังขึ้นร้องเพลงเดือนกว่าๆก็ลาลับ มีนักร้องดังในอดีตท่านหนึ่งที่ว่ากันว่าน้ำเสียงของเธอคล้ายๆกับน้ำเสียงของศรีสุดารัชตะวันจนบางคนให้ฉายาเธอว่าศรีสุดาน้อยแห่งวงดนตรีสุนทราภรณ์ชื่อของเธอคือบรรจงจิตพัฒนาสันต์
บรรจงจิตพัฒนาสันต์ดาวเสียงคุณภาพที่มีเสียงร้องใสดุจดังแก้วกังวานเปล่งเสียงร้องภาษาไทยได้ชัดถ้อยชัดคำเธอคือนักร้องหญิงดาวรุ่งสุนทราภรณ์ซึ่งขับร้องบทเพลงไพเราะไว้หลายเพลงเช่นยามหทัยต้องมนต์
ยามหาไทยต้องมนเหมือนดังคนเป็นไข้ รุ่มร้อนดำไข้เขาไปใหม่มนมองร้องระทม
และบุหลันลืมฟ้าเป็นต้น
บุหลันลอยฟ้า บุหลันลอยฟ้า โอเดือนสุดาอาดวงสุดาลอยฟ้ามาดิน มาเล่าละโลมโลกเราลงโลมโสมเราโศกินอยากได้ดื่มกินเกลือนหยาดละสินประทินทิพจันทร์
บรรจงจิตพัฒนาสันต์นอกจากจะร้องเพลงได้ไพเราะหาตัวจับยากเธอยังมีบุคลิกเป็นสาวสวยอารมณ์ดีพูดคุยสนุกสวนเสเฮฮาเล่าเรื่องเล่านิทานได้อย่างออกรสบรรจงจิตพัฒนาสันต์มีชื่อเล่นว่าจิ๋วเกิดเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม ปี 2494 ที่บ้านพักรถไฟเขตดุสิตกรุงเทพมหานครเป็นลูกคนที่ 4 ในบรรดาพี่น้องทั้งหมด 8 คนของคุณพ่อแย้มและคุณแม่บุญจันทร์พัฒนาสันต์เริ่มการศึกษาที่โรงเรียนสรรพาวุธบำรุงรุ่นแรก
หลังจากเรียนจบชั้นมศ.3 จากโรงเรียนสรรพาวุธทหารบกเธอก็ได้ไปเป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ 7 เดือน
เมื่อปี 2512 โชคดีของชีวิตประการหนึ่งของเธอคือรู้จักและรู้ใจตัวเองดีตั้งแต่วัยหวานว่าอยากเป็นนักร้องมากและแน่นอนในยุคนั้นวงดนตรีที่เธอใฝ่ฝันอยากจะไปเป็นนักร้องก็คือวงดนตรีสุนทราภรณ์ด้วยความที่เธอปลื้มและหลงไหลน้ำเสียงของคุณมัณฑนาโมรากุลศิลปินแห่งชาติเป็นพิเศษถึงจุดหนึ่งเธอก็ทนการรบเร้าของหัวใจตัวเองไม่ไหวตัดสินใจลาออกจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แล้วให้พี่สาวพาไปสมัครเรียนที่โรงเรียนสุนทราภรณ์การดนตรีเมื่อปี 2513 ได้เลขประจำตัว 511 บรรจงจิตได้ฝึกหัดขับร้องเพลงกับครูยันยงเสลานนท์และได้มีโอกาสขับร้องเพลงทางที่ต้องกลับของมัณฑนาโมรากุลที่เธอชื่นชอบเพื่อโชว์เสียงและฝีมือของตนเองในรายการแสดงเพลงของวงสุนทราภรณ์ที่ออกอากาศที่สถานีวิทยุททท.ของบริษัทไทยโทรทัศน์จำกัดซึ่งปัจจุบันก็คือสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวีและที่สถานีวิทยุอส.สวนอัมพรในระยะแรกบรรจงจิตมักจะได้ขับร้องเพลงหากภาพเธอมีวิญญาณที่ประพันธ์โดยครูสริยงยุทธเป็นประจำบรรจงจิตเล่าให้ฟังว่า ครูเอื้อสุนทรสนานคงจะเห็นว่าเธอมีบุคลิกและการแสดงออกที่เหมาะกับแนวเพลงสนุกสนานจึงเรียกมาให้คำแนะนำว่าเพลงแนวช้าๆหวานๆนั้นใครๆก็สามารถร้องได้จึงอยากให้เปลี่ยนแนวมาร้องเพลงเร็วๆและแนวเพลงสนุกสนานซึ่งต่อมาครูเอื้อสุนทรสนานก็ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาการขับร้องแนวเพลงนี้ให้กับเธอด้วยตนเองโดยส่วนใหญ่จะเป็นแนวเพลงของคุณสุปานีผู้กสมบุญและคุณศรีสุดารัชตะวันเธอได้ขับร้องเพลงจุดใต้ตำตอกับรัชตพันธ์พงศบุตรทิพรักษ์แสงเงินและถวันผู้กาธรเป็นเพลงแรกในการแสดงแล้วก็ได้ร้องเพลงในแนวนี้เรื่อยๆมาต่อมาบรรจงจิตได้รับการบรรจุเป็นนักร้องประจำวงดนตรีสุนทราภรณ์พร้อมๆกันกับจิตราภรณ์บุญญขันธ์พรสุรีวิชเวชและสุพรรณิกาฉายาพันธ์โดยเป็นนักร้องนำในเพลงเร็วๆเพลงหมู่เช่นเพลงรำวงตลอดมาและเธอก็มีโอกาสได้บันทึกแผ่นเสียงเพลงแรกคือเพลงยามหทัยต้องมนเมื่อปี 2515 รวมทั้งเพลงอื่นๆในชุดของนักร้องนักเรียนโรงเรียนสุนทราภรณ์การดนตรีเช่นกำพร้าคู่สาวริมทานฉัตรแก้วสังคมราตรีสื่อสัมพันธ์ชีวิตชาวเขาสาวไร่ผักพรานสังคมเป็นต้น
รักสวยสมชายพึ่งพายสง่าคำคมคารมที่ทาต้องชะตาชวนชื่น เมื่อหลงนิยมจึงคมใจคืน รักขาสวัสดคลายคืนความชื่นจางร่างพลัน
รวมไปถึงเพลงสถาบันอีกจำนวนมากบรรจงจิตคือหลานสะใภ้ของครูเอื้อสุนทรสนานเพราะคู่ชีวิตของเธอก็คือครูดำภูนสุขสุริยพงษ์รังสีผู้เป็นหลานชายของครูเอื้อในช่วงที่ครูเอื้อสุนทรสนานล้มป่วยหนักอยู่ที่บ้านและโรงพยาบาลราวๆปี 2523 ถึงปี 2524 บรรจงจิตและครูดำได้เป็นผู้ที่ดูแลใกล้ชิดท่านตราบจนวาระสุดท้ายในชีวิตตั้งแต่ปี 2531 เป็นต้นมาบรรจงจิตพัฒนาสรรพบว่าตัวเองมีอาการป่วยด้วยโรคหนังแข็งจากความผิดปกติของเลือดในร่างกายซึ่งเป็นโรคทางกรรมพันธุ์เพื่อให้ผู้ที่ยังไม่รู้จักไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับโรคนี้ได้นึกภาพออกขอนำคำอธิบายทางการแพทย์มาประกอบดังนี้นะครับโรคหนังแข็งหรือชื่อภาษาอังกฤษว่าเซโรเดอร์มาเป็นโรคผิวหนังเรื้อรังที่พบได้น้อยมากโดยเป็นโรคที่เกิดความผิดปกติกับระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายทำให้ร่างกายผลิตคอลลาเจนออกมามากเกินไปทำให้ผิวหนังแข็งและหนาผู้ป่วยหลายรายได้รับผลกระทบไปถึงโครงสร้างใต้ผิวหนังเช่นหลอดเลือดอวัยวะภายในและระบบทางเดินอาหารซึ่งอาการจะมีความแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับบริเวณที่ได้รับผลกระทบนอกจากนั้นผู้หญิงมักเป็นโรคนี้มากกว่าผู้ชายและส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับผู้ที่มีอายุระหว่าง 30-50 ปีปัจจุบันยังเป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาได้แต่มีหลากหลายวิธีที่ช่วยบรรเทาอาการให้ดีขึ้นและช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้บรรจงจิตพัฒนาสรรพบว่าตัวเองมีอาการป่วยด้วยโรคหนังแข็งจากความผิดปกติของเลือดในร่างกายซึ่งเป็นโรคทางกรรมพันธุ์จึงได้รักษาตัวที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธอย่างต่อเนื่องมาตลอดจนกระทั่งช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2546 หลังกลับจากร้องเพลงครั้งสุดท้ายที่อนุสรณ์สถานสุนทราภรณ์
ผ่านมาเพียงเดือนกว่าๆก็ได้เกิดภาวะแทรกซ้อนขึ้นคือน้ำท่วมปอดจนต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธอีกครั้ง
เวลาผ่านไปเดือนกว่าๆบรรจงจิตพัฒนาสันก็ได้เสียชีวิตลงด้วยอาการหัวใจล้มเหลวในวันพุธที่ 17 มกราคม ปี 2547 เวลา 15:10 น.สิริอายุ 52 ปี 7 เดือน 28 วัน ศพของท่านได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ ณ เมรุวัดมกุฏกษัตริยารามในวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 2527 ในฐานะนักร้องนำของวงดนตรีสุนทราภรณ์ที่ได้ถวายการรับใช้เบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาตลอดระยะเวลาอันยาวนาน นี่คืออีกหนึ่งตำนานที่สร้างสีสันแต่งแต้มโลกให้สวยด้วยเสียงเพลงไพเราะบรรจงจิตพัฒนาสัน
บุหลันลอยฟ้า โอเดือนสุดาอาดวงสุดาลอยฟ้ามาดิน มาเล่าละโลมโลกเราหลงโลมโสมเราโศกิน อยากได้ดื่มกินเกลือนยาดละสินประทินทิพย์